ค่ะ
แต่การลงทุนอะไรก็แล้วแต่ค่ะ การที่จะเจาะลึกไปยังบริษัทว่าเอ๊ะในปีนี้จะมีแผนการดำเนินงานยังไงกำไรขาดทุนเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะก่อนที่เราจะพิจารณาเลือกลงทุนค่ะ อย่างล่าสุดนะ CPF บอกว่าตั้งเป้าในปี 2560 น่าจะขยายตัวโตต่อเนื่องประมาณ 10%ค่ะ
โอ้
ปรับโครงสร้างเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจนั้นเดินหน้าได้อย่างสดใสด้วยค่ะ ทางด้านของคุณอดิเรกศรีประทักษ์นะคะ ประธานคณะผู้บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ จากบมจ.เจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือว่า CPF ค่ะ บอกว่าธุรกิจในปี 2560 นะคะ สถานการณ์และแนวโน้มของเศรษฐกิจ รวมไปถึงพฤติกรรมทางสังคม มีความผันแปรอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความท้าทายในการดำเนินธุรกิจ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะบริษัทจะมีการดำเนินการกลยุทธ์หลักในการสร้างธุรกิจตามพื้นที่ยุทธศาสตร์ ที่มีโอกาสและมีศักยภาพการเติบโตค่ะ วางเป้าหมายในปีนี้นะสร้างการเติบโตยอดขายประมาณ 10%จากปี 2559 โดยเป็นการเติบโตจากกิจการต่างประเทศเป็นหลักค่ะ ส่วนผลการดำเนินงานในปี 2559 ที่ผ่านมานะคะมีรายได้ 464,465 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2558 10%ค่ะ รายได้จากการขายของบริษัทกิจการไม่ว่าจะเป็นทั้งการส่งออกหรือว่าการไปต่างประเทศเนี่ยคิดเป็น 68%ของรายได้จากการขาย ส่วนในไทยคิดเป็น 32%ค่ะ โดยภาพรวมการดำเนินงานของแต่ละประเทศนั้นก็เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ส่งผลให้กำไรสุทธิในปี 2559 นะคะอยู่ที่ 14,703 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2558 33%ค่ะ นอกจากนี้นะยังมีผลการดำเนินงานของบริษัทย่อยต่างๆ ที่อยู่ตามต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรัสเซียและกัมพูชา รวมถึงมาตรการในการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายตอนนี้ ถือว่ามีประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ